นี่มา ไม่รู้ว่านี่เป็นแมลงหรือว่ามันเป็นอะไร เนี่ยกลัวว่าจะเป็นแมลงนะ สละลอยแก้วคุณผู้ชม สละทรงเครื่องไม่ใช่ลอยแก้วสละทรงเครื่อง มันจะแบบมีกุ้งแล้วก็น้ำปลาหวานนะแต่ว่ามันมีดำๆเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร กลัวว่าจะเป็นแมลง เคยกินกันหรือเปล่าสละ ทรงเครื่อง ให้คุณผู้ชมดู มันเห็นในที่มันดำๆอ่ะเราก็กลัวว่ามันจะเป็น แมลงตัวเล็กๆอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชม เคยกินไหม กุ้งที่มันเป็นแบบกุ้งฝอยอ่ะ กุ้งฝอย สละทรงเครื่อง ถ้วยหนึ่งเนี่ย70 บาท กระปุกหนึ่งเลยล่ะ ไปค่าห้องเก่า เปรี้ยวมาก แบบว่ามันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวแมลงมันลงไป กลัวแมลงมันจะลงไป มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่มันกินไม่ได้ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาว หน้าร้อนนะต้องกินแบบนี้มันจะสดชื่น สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรฟัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งรับทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็บำรุงผิวมีวิตามินอ e, วิตามิน B วิตามินซีและแคลเซียมรับประทาน10ห่อ100ซอง100แก้ว1เดือนน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวนะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีส่งได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีส่งได้100ซอง100แก้วมีอย.นะคะ14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งได้140ซอง140แก้วส่งฟรี30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งได้300ซอง300แก้วส่งฟรีค่ะ รับประทานสดชื่นมากนี่แม่ดื่มแทนน้ำเลยนะคะ ดื่มแทนน้ำเลย ดื่มแทนน้ำแล้วก็เติมน้ำแข็งทั้งวัน ดื่มตั้งแต่เช้า 11 โมงไปถึงเย็นเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ย ดื่มทั้งวัน เนี่ยเติมน้ำแข็งอย่างเงี้ยแล้วก็ดื่มทั้งวัน นายกฟิตจัด ลงพิจิตร ฟิตจัดอ่ะ อันนี้ไก่ทอด สั่งจากร้านขายข้าว ขข้าวซอยละน้ำ วันนี้ก็ถามแกงจืดเต้าหู้หมูสับแล้วก็ถามขนมจีนน้ำยากะทิลูกชิ้นหมู น่าสั่งไปสองอย่าง สั่งข้าวคลุกกะปิกับไก่ทอด ก็ให้ผักมันตั้งเยอะขนมจีนน้ำยากะทิ เอาขึ้นไปแช่เย็นแล้วอากาศมันร้อน จะได้เก็บไปกินพรุ่งนี้ ประหยัดไปอีกวันหนึ่ง ภรรยาของเมฆวินัยไกรบุตร ร้องไห้เสียใจลูกยังเล็ก ลูกเขายังเล็กเลย ทั้งสามคนยังเล็กอยู่เลย อายุยังน้อยอ่ะ น่าสงสาร นี่รออัจฉริยะทั้งวัน อัจฉริยะไงไม่เห็นออกมาเลยอัจฉริยะ สลิมลิงไดมอนด์เบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแทรนไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรปลาถั่วเชื้อไม่ได้ผสมแป้ง รับประทานแล้วจะทำให้ฟัน ขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารบำรุงผิวมีวิตามินอ e, วิตามินบีวิตามินซีและแคลเซียม ช่วยในการละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะคะรับประทาน10ห่อ100 ซอง100แก้วน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวเนี่ย ดื่มแบบนี้ดื่มแทนน้ำเลยนะคะ เนี่ยแม่กินไก่ทอดอย่างนี้แม่กินข้าวคลุกกะปิอย่างนี้แม่กินขนมจีนน้ำยากะทิมีแต่กะทิ เราอายุ65แล้วถ้าเรากินอย่างนี้นะเราต้องกินอันนี้ มันจะได้ไปละลายไขมันทำให้เราไม่เป็นโรคหัวใจเส้นเลือดไม่อุดตัน และอร่อยมาก อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย แก้วหนึ่งนี่500 ml ครึ่งลิตรนะอันนี้ครึ่งลิตรนะคะ แม่ก็จะดื่มแบบเนี้ยดื่มแทนน้ำทั้งวันเลย ดื่มแทนน้ำทั้งวันไปจนถึง เย็นนี้6 โมงเย็น ร่างกายจะได้ไม่ขาดน้ำด้วย แล้วก็ มันดื่มแล้วมันสดชื่นกระปี้กระเป๋า สดชื่นกระปี้กระเป๋าถ้าอากาศมันร้อนอ่ะมันจะทำให้เราเป็น heat stroke ใช่ไหม เราก็ดื่มมันเนี่ยทั้งวันเลย